แฟนตัวจริงสิงห์บลูต้องไม่พลาด กดไลค์ กดแชร์ให้เรานะครับ ขอบคุณครับ แฟนตัวจริงสิงห์บลูเปิดชื่อ สิบ แข้งค่าตัวแพงของเชลซี การมาของจิโมเอะบากาโยโกทำให้แข้งรายนี้กลายเป็นนักเตะค่าตัวแพงที่สุดเป็นที่ สอง ในประวัติศาสตร์ของสโมสรด้วยเงินเฟ้อ และด้วยความเป็นธุรกิจลูกหนังราคาจึงถีบขึ้นอย่างน่าตกใจ แต่จะมีแฟนๆ คนไหนจำได้หรือไม่ว่าใครกันบ้างที่แพงที่สุดติดอันดับท็อป สิบ และเกือบทั้งหมดก็ยังเล่นอยู่ในทีมชุดนี้ อันดับที่ หนึ่ง เฟร์นันโด ตอเรส ห้าสิบ ล้านปอนด์ ติโมเอะบากาโยโก สี่สิบ ล้านปอนด์ อันโตนิโอ รูดิเกอร์ สามสิบสี่ ล้านปอนด์ ดาวิสลุย สามสิบสี่ ล้านปอนด์ มิชชี่บัตชูอายี่ สามสิบสามจุดสอง ล้านปอนด์ เอ็นโกโลกองเต้ สามสิบสอง ล้านปอนด์ เดียโก้คอสตา สามสิบสอง ล้านปอนด์ เอเดนอาซา สามสิบสอง ล้านปอนด์ อังเดรเชฟเชนโก สามสิบจุดสอง ล้านปอนด์ และอันดับสุดท้ายเป็นเชฟฟาเบรกัส ยี่สิบเจ็ด ล้านปอนด์ แฟนตัวจริงสิงห์บลูต้องไม่พลาด กดไลค์ กดแชร์ให้เรานะครับ ขอบคุณครับ